น้องแทนบอกว่าน่าจะเป็นการล้างพิษคุณเปิ้ลนี่ยังสับสนกับชีวิตอยู่
คือพี่ว่าเราสองคนพูดถูกนะ
เอ๊ะ
เอาว่าเอาว่า
ลองดูได้
เฮ้ยล้างพิษน่าจะใช่
ล้างพิษเนาะข้อหนึ่ง
ตอบครับ
คุ้นอยู่
ล้างพิษฮะ
ล้างพิษ
เอาละครับตอบนะครับคือล้างพิษนะฮะ
อ่า อ่า
ค่ะ
เป็นคำตอบที่ เอาละสิ ถูกครับ ก็รับไปเลยนะครับเครื่องแก้ปวดเฉพาะที่มูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ
สงสัยหรือเปล่าคะว่าทำไมถึงตอบข้อนี้ทำไมถึงเป็นล้างพิษเดี๋ยววันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญมาตอบค่ะ
ฮะ อ่า
ก็ต้องขอเรียนเชิญนะคะ ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเภสัชกรหญิงวัจนาตั้งความเพียรค่ะ
เรียนเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
โอ้โหไขข้อข้องใจนะครับทำไมว่านรางจืดนะครับถึงมีผลต่อร่างกายมีสรรพคุณช่วยในการล้างพิษครับ
ค่ะ
ว่านตัวนี้เนี่ยเคยมีการทดลองนะคะใช้ในคนไข้ที่ได้รับยายาฆ่าแมลงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
คือดื่มดื่มยาฆ่าแมลงหรือว่าสารพิษพวกนี้นะคะ
สาร ที่เจือปนมากับผักที่เขาปลูกสมัย
ค่ะ
เป็นลักษณะของ
อะไรก็มี
อืม
คนที่ดื่มเพื่อฆ่าตัวตายเลย
โอ้โห
อ
เพราะฉะนั้นคือืได้ความเข้มข้นสูง
ม อ
โหเล่น
นะคะ
ืม
อึกเล่นอึกใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วไงฮะทีเนี้ย
รายการแค่นี้
แล้วพอมาที่โรงพยาบาลเนี่ยก็มีการใช้น้ำต้มจากรางจืดตัวนี้เป็น
ค่ะ ค่ะ
ใช้คู่กับยาแผนปัจจุบันด้วยนะคะ
อืม
อ่า
ทำให้อัตรารอดชีวิตของคนไข้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
สูงขึ้น
เพิ่มขึ้น
อีกเท่าตัวเลย
ต้มยังไงครับคุณหมอฮะ
เเอาใบนะคะใช้ใบหรือว่าใช้ทั้งเถาเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้มในกาน้ำ
ต้มต้มกับน้ำ
ครับ
ค่ะ
ค่ะต้มกับน้ำแล้วก็ดื่มนะคะ
คือเด็ดเด็ดออกมา
ใช่ค่ะประมาณหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งร้อยกรัม
ค่ะ
นานแค่ไหนฮะต้มจน
นะคะ ต้มประมาณสิบห้านาทีก็พอแล้วค่ะแล้วก็
ค่ะ
โอ้
ถ้าถ้าเกิดว่าเรากลัวที่ได้รับสารพิษจากอาหารเนี่ยทำเป็นลักษณะชาก็ได้นะคะคือหั่นแล้วก็ต้มนะคะประมาณใช้ประมาณหยิบมือเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ปกติเลยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับถ้าจะเอามาต้มดื่มทุกเช้าดีไหมครับ
อืม
ได้ได้ค่ะ
ค่ะ
จะช่วยอะไรบ้างครับ
แต่ว่า ช่วยในเรื่องของการล้างพิษเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเรื่องของผักหรือว่าผลไม้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปนเปื้อนยาฆ่าแมลงนะคะเราก็ใช้ประมาณหยิบมือต้มกับน้ำกาหนึ่งน้ำก็ประมาณสักแปดแก้วนะคะแล้วก็ดื่มนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
ดื่มอาจจะดื่มเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ไม่ต้องดื่มนานค่ะ
ค่ะ
ครับ
ประมาณสักเจ็ดวันก็พอ
ค่ะ
เอาเลยครับของดีทั้งนั้นเลย
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณหมอยางมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเรานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นของดีนะครับนั่นก็คือใบชะมวง
ค่ะ
อ้าวไปชมกันเลยครับ
มีสมุนไพรอยู่ชนิดหนึ่งที่คนจันทบุรีนิยมนำมาประกอบอาหาร นั่นก็คือ ใบชะมวง จนเป็นเมนูท้องถิ่นที่ใครที่มาเมืองจันทบุรีแล้ว จะต้องหาชิมให้ได้ ส่วนใบชะมวงจะนำมาทำเป็นเมนูอะไรนั้น ติดตามชมช่วงหน้าครับ ใบชะมวงที่หาได้มากในพื้นที่แถบตะวันออกนี้นิยมนำมาทำเป็นเมนูที่ชื่อว่าแกงหมูชะมวงซึ่งเป็นอาหารประจำท้องถิ่นของที่นี่ แกงหมูชะมวงเป็นอาหารไม่เผ็ดจัดมีรสเปรี้ยวหวานนำตามด้วยรสเค็มสรรพคุณเป็นยาระบายแก้ไข้กัดฟอกเสมหะรากสรรพคุณแก้ไข้ตัวร้อนจะเห็นได้ว่าใบชะมวงนี้มีประโยชน์ไม่น้อยเลยทีเดียว
เข้าสู่การแข่งขันแล้วค่ะ
สำคัญมากอันนี้
ค่ะ
ต้องเป็นประสบการณ์นะคุณพ่อมือใหม่กำลังจะเป็นครอบครัวกำลังจะสร้างความรักเกิดขึ้นมา
อืม ค่ะ
เด็กตัวน้อยๆ
ค่ะ
โอ้โห
เป็นการนุ่งผ้าอ้อม
ค่ะ
เอาแล้ว
อะไรอย่างนี้
กันเปลี่ยนผ้าอ้อม
เปลี่ยนผ้าอ้อมกัน
ฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับวันนี้นะครับเรามีเจ้าหน้าที่นะครับจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าชัยจังหวัดสุโขทัย
ค่ะ
พร้อมแล้วครับขอเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ
เจ็บป่วยไข้หนักเบากระดูกต้นคอหัวไหล่ช่วยเหลือฉับไว สุขภาพปลอดภัยครอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับทางนี้เลยครับเชิญครับ
เชิญค่ะ อืม
นี่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับรพสต
ค่ะ
นะครับผมแนะนำตัวกันหน่อยเชิญครับคุณพี่ครับ
ค่ะ
ผมสุเทพกระต่ายน้อยครับ
ค่ะ
ครับถัดมาครับ
ค่ะ
ค่ะ ประมาพรเผือกแดงค่ะ
ค่ะ
เผือกแดงนะฮะถัดมาฮะ
ครับ วัชรพงษ์มั่นคงครับ
นะครับหน้าที่หลักๆที่เราต้องปฏิบัติอยู่ทุกวันทำอะไรกันบ้างครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ
คือตอนเช้าขึ้นมาเลยก็
กินแครอท
ที่
น้อย
ไม่ใช่ค่ะ
ที่ ที่ที่แน่ๆเลยตอนเช้าขึ้นมาคือตั้งรับก่อน
ตั้งรับ
วิธีการตั้งรับของเราก็คือ
อ่า
รักษาพยาบาลคนไข้
ครับ
ค่ะ
ทั่วไป
เตรียมยาเตรียม
ค่ะ
เตรียมยาเตรียมอุปกรณ์เครื่อง
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
ไม้เครื่องมือทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
พอบ่ายๆหรือว่าช่วงที่ว่าไม่ค่อยมีคนไข้เราก็ออกเยี่ยมบ้าน
โอ้
ในกรณีที่
อืม
ผู้ป่วยเรื้อรังก็ดี
ค่ะ อ่ะไปถึงบ้านเขาเลย
ครับ
ไปถึงบ้านเลยครับ
ก็ติดตามติดตามเฝ้า
ค่ะ
ติดตามเข้าไปอยู่
ติดตามดูอาการโอ้
ค่ะ
ดูครับ
ได้ยินว่ารพสตนี่มีการปรับเปลี่ยนมากมายทีเดียวทั้งมีความทันสมัยขึ้นแล้วก็มีขีดความสามารถที่มากขึ้นด้วยมีอะไรบ้างคะที่เปลี่ยนแปลงไปคะ
โอ้
อันดับแรกเลยคุณภาพของการรักษาพยาบาลเราต้องมีคุณภาพที่ดีขึ้นสมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นสถานีอนามัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรารักษาได้สมมุตินะครับ
ค่ะ
ว่ายี่สิบโรค
ค่ะ
พอเราเป็นรพสตหรือเราเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแล้วต้องมีศักยภาพรักษาได้เป็นห้าสิบโรค
ค่ะ อือหือมากกว่าเท่าตัวอีกค่ะ
อย่างอย่างอย่างนั้น
เอาละครับนี่คือหน้าที่สำคัญนะครับที่รพสตนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยุคใหม่ปรับโฉมใหม่นะครับอย่างที่บอกฮะเมื่อก่อนจะไม่กี่โรคตอนนี้มากกว่าห้าสิบโรคก็ยังช่วยดูแลได้นะครับเดี๋ยวต้องแข่งกัน
ค่ะ
แข่งทำอะไร
วันนี้
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นการนุ่งผ้าอ้อมเด็กไง
อ่า
อ้าว
ในช่วงนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างทีมรพสตกับทีมดารา โดยกติกาการแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก ซึ่งทางทีมงานได้เตรียมเด็กจริงๆเอาไว้ เพื่อความสมจริงในการแข่งขัน โดยที่เด็กจะได้รับการดูแลอย่างดีจากเจ้าหน้าที่ ทีมใดทำเวลาได้น้อยที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะครับ
ข้อนี้นะฮะถ้าเกิดเอาชนะเจ้าหน้าที่รพสตจากสุโขทัยนะครับรับไปเลยครับเครื่องนวดฝ่าเท้ามูลค่า
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่สาธิตดีไหมครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะได้ค่ะ
อ้าว เราสาธิตดูก่อนนะฮะ
ค่ะ นี่ เราต้องพับเป็นสามเหลี่ยมก่อนนะ
อ๋ออันนี้นะฮะ
อ่า
คะ
ฮะ
แล้วก็ยกก้นน้องขึ้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
วางผ้า
วางผ้า
ค่ะ ก็
ทางขาออก
<laughs>
ปึ๊บ
นำมุมล่างนะคะขึ้นมานะคะ
ครับ
ก็มุมด้านข้างนะคะสองข้างค่ะ
อ่าผูก
ผูก
ปั๊บ
มองใหญ่เลย
ปั๊บ
ปึ๊บ
ดึงด้านล่างลงค่ะ
อืม
แล้ว
โอ
อ๋อผูกอีกทีห้นึ่ง
ก็มัด ทบอีกหนึ่ง
อย่ารัดแน่นนะเดี๋ยวฉุก
นี่
ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะว่าวันนี้เรามีเจ้าหน้าที่ จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ค่ะ
นะฮะทั่วประเทศนะแต่วันนี้เป็นที่
ค่ะ ตำบลท่าชัยสุโขทัยค่ะ
สุโขทัยนะครับเอาละครับ
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับไปเลยครับอืม
ปั๊บอันดับแรกให้ผมต้องจำใช่ไหมผมต้องจำนะ
คล่องมากเลยดูดูดู
อ๋อ
ดูดู
แทนจำด้วยนะฮะเจี๊ยบจำด้วย
ช่วยกันนะ ต้องช่วยกันนะ
ค่ะ
อ๋อ
ปึ๊บลงมา
กลางเป็นสามเหลี่ยมพับสอง
กลางสามเหลี่ยมปึ๊บ
พบ พากไปด้วยครับพากไปด้วย
เวลาเดินไปเลยนะครับเวลาไปเลยนะครับ
อ่า
เหมือนกับใบเฉียงแล้วพันครับดึงปึ๊บ
เอ็ นี่
โอ้โห
เวลาหยุดครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปั๊ม โอ้โห
เวลาไปเท่าไหร่คะเมื่อสักครู่ยี่สิบวินาทีค่ะโอ้โหเร็วมากเลยนะคะ
เอ๊ะเรา มัน
โอ้โห
ไวมากเลยนะ
ผมทำทุกวัน
อ่า
โอ้โห
ผมเชื่อว่าเนี่ยผมทำได้สิบสามวิ
สิบสาม
อ่า
อ่า
วิ
ผม
ถ้าผมทำไม่ได้ถึงสิบสามวิอย่างที่ผมบอกนะ
ค่ะ
ให้เอาเครื่องนวดฝ่าเท้าเนี่ยไปนวดหน้าคุณแทน ขอบคุณมากจริง ว่างหน่อยแทนยืมหน่อย
ไม่ใช่เท้า อ้าวเชิญครับประจำที่เลยครับเจ้าหน้าที่เวลาพร้อมนะครับจะชนะหรือ
อ่า พร้อม
ค่ะ
แพ้เดี๋ยวรู้กันพร้อมแล้ว
ค่ะ
เริ่มครับไปเลยครับไปเลยครับ
จับเด็กจับเด็กจับเด็กล็อกไว้ล็อกล็อก ล็อกนี่วางวาง วางก่อนนี้วางเลยปั๊บแหกขาแหกแหกขา แหกเอาเข้าไปผูกปั๊บ อยากปั๊บจับแรงๆแม่เขาบอกว่าให้จับแรงๆปั๊บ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 อ่ะเนี่ยจบเสร็จแล้ว
โอ้โห
เป็นไงฮะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะขอดูหน่อยนะฮะว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ
เป็นไงครับ
ค่ะ
แต่
ดูนี่
เป๊ะ
แบบอันนี้เป็นแบบเอวต่ำ
เป๊ะ เพลงฮิปฮอปเอวต่ำ
เพราะเพราะเพราะ แหมมีด้วยเพราะอ้อมเอวต่ำ
เออ
ทีมของคุณเปิ้ลคุณเจี๊ยบคุณแทนนะครับทำไปสามสิบวินาที
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้
นิดเดียวค่ะ
วางแล้วเขาเขามัวแต่วีอย่างนี้ แทนเนอะพี่นั่นแหละ
เครื่องนวดฝ่าเท้ามูลค่า
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน บาทก็เป็นของรพสตท่าชัยสุโขทัยครับ
ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะทั้งสามท่านนะคะที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับคำถามข้อสุดท้ายนี้ก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดครับสนุกแน่นอนเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นลุงชิดทิศมีคุณยายสำลีพี่เทิดน้องนุชแม่พลอยลุงชิดทิศมีคุณยายสำลีพี่เทิดน้องนุชแม่พลอย อยู่ต่างบ้านต่างดอยผูกพันรักกันเหมือนดังญาติพี่น้องน้องเดียวกัน เจ็บป่วยไข้หนักเบาเมื่อดูตัวของหัวไหล่ทางช่วยแบ่
เออแล้วก็แล้วก็เหนื่อย
เหนื่อยไหม
หรือว่าเมื่อกี้เป็นเพราะว่าทานสมุนไพรเข้าไป
เออเป็นไปได้นะ ทำคึกไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวถ้าพักก็หอบอยู่นี่แหละ ข้อนี้ข้อที่สี่เอาให้ถูกนะ
ค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะค่ะ
อยากให้ได้ นะครับ อันนี้นะถ้าตอบถูกนะครับก็จะรับไปเลยครับเครื่องกระชับเฉพาะที่
ค่ะ
มูลค่าเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ
อุ้ยอุ้ย
ข้อนี้นะคะพิเศษค่ะพี่มีให้เลือกนะคะสี่หมวดด้วยกันค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่ารพสตนะคะจะเน้นเรื่องของสี่อย่างก็คือเด็กผู้หญิงคนชราและก็คนพิการ
ครับสี่ท่านนี้จะได้รับการดูแลอย่างดีจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ที่ท่านอยู่นะครับ
ซึ่งคำถามของเราวันนี้นะคะก็เกี่ยวข้องกับทั้งสี่กลุ่มนี้นะคะหมวดที่หนึ่งก็จะเป็นเด็กค่ะ
ครับ
หมวดที่สองจะเป็นผู้หญิง
ครับ
หมวดที่สามจะเป็นคนชราและหมวดสุดท้ายหมวดที่สี่เป็นคนพิการ
ครับ ครับนี่คือ
จะเลือกหมวดไหนดีคะ
ครับ
เอาอ่ะตามนี่คิดว่าคุณเจี๊ยบคิดว่าน่าจะเลือกหมวดผู้หญิงฮะเพราะว่า
น่าจะเลือก
ค่ะ
ใกล้วันแม่
ผู้หญิง
อ้าว
เจ็ด
หมวดที่สอง
ผู้หญิงนะฮะหมวดที่สองครับเชิญครับ
ประกาศเจ็ด ค่ะ
ฟังให้ดีนะครับเชิญครับ
ค่ะหมวดที่สองเรื่องของผู้หญิงนะคะ
ฮะ
โดยเฉพาะสตรีที่ตั้งครรภ์ค่ะก็ควรที่จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษใช่ไหมคะคุณเปิ้ลค่ะ
ครับ
<laughs> เพื่อให้สุขภาพของคุณแม่และลูกที่กำลังจะคลอด
ครับ
มีสุขภาพที่แข็งแรงที่สุดซึ่งตัวคุณแม่เองนะคะก็ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุค่ะโดยการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายทั้งหมดเลยนะคะเช่นการยกของหนักหรือว่าการทำงานหนักมากเกินไปหรือแม้แต่การงดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดความเครียดเพราะว่าจะทำให้ส่งผลกระทบต่อเด็กในท้องได้นะคะ
ครับ โอ้มีผลนะมีผลนะ
แต่ทราบหรือเปล่าคะว่ามีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่งค่ะ
อุ้ย
ที่คุณแม่จะต้องหลีกเลี่ยง
อืม
เวลาที่ตั้งครรภ์นี่นะฮะเวลาที่มีท้องเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าสัตว์ชนิด ได้
อื
อืม
ก็เป็นที่มาของคำถามข้อนี้ค่ะ
ม อ้าว
คำถามข้อที่สี่นะคะถามว่า หญิงตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์เลี้ยงชนิดใดต่อไปนี้เพราะอาจทำให้แท้งได้
พูดแท้งเลยเหรอ
โหแทงลูกเลยเหรอ
แรง
โอ้โห
ค่ะ
หนึ่ง
นกแก้วค่ะ
โอ้
โอ้
มีตระกูลนก
นกแก้ว
มันก็ตัวบอบบางนะนกแก้วตัวเล็กๆนะ
อยู่นะคะ ค่ะ
ใช่
สอง
แมวค่ะ
อืม
แมวขนขนขนใช่
ก็ขนเยอะนะคะ
สาม
ไก่ชนค่ะ
อ๋อ
ไก่จะมาชนหรือเปล่าคะ
แสดงว่าสามีต้องเป็นคนตีไก่ทุกวันแน่ต้องเป็นเจ้าของ
โอ้ได้
ค่ะ
บ่อนไก่แน่เลย
ค่ะ
งานนี้พี่แอร์ต้องรับผิดชอบ
เออ
อ่า
แล้ว
นกแก้ว
แมว
แมวไก่ชน
ไก่ชน
หญิงตั้งครรภ์ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ใดเพราะว่าอาจจะทำให้แท้งได้เอาน้องแทนก่อน
ค่ะ
ใช่
ไก่ชนเนี่ยไม่น่าจะใช่
ค่ะ
ใช่
ส่วนแมวเนี่ยผู้หญิงก็เลี้ยงกันทั่วไปดูหนังเกาหลีท้องก็มีแมวเล่น
เออ
อยู่ข้างๆอืม
อ๋อในหนังเกาหลีใช่ไหม
ใช่ ฮะส่วนนกแก้วเนี่ยนกมันเป็นพาหะที่ค่อนข้างจะอันตราย
ขน
อันตราย
เชื้อโรคเยอะก็เลยคิดว่าเป็นนกแก้วฮะ
ใช่
ไข้หวัดนกหรือเปล่า
อืม
อืม
มีส่วน
โอ้
อืม
นกแก้วเนี่ยไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าที่บ้านญาติเขาก็เลี้ยงอยู่ปกติอะไร
ค่ะ
แล้วมีใครเป็นอะไรไหมฮะ
เงี้ย
ไม่เคยมีคนท้องไงคะ
แต่ว่าอย่างอย่างไก่ชนเนี่ยมันก็ มันก็ มันก็อยู่ของมันป่ะคะเวลาเลี้ยงก็คงไม่ได้
เลี้ยงอยู่ในเล้า
ใช่ใช่ใช่คงไม่ได้มาใกล้ๆแต่แมวเนี่ยไม่
ค่ะ
คือจะมีความรู้สึกว่ามันจะหมั่นไส้คนท้อง จะมีกลิ่น
โอ้โห นี่มองมุมของผู้หญิงนะ
หมั่นไส้คนท้องเลยเหรอคะ
แมวมีหมั่นไส้คนท้องเนี่ยนะ
แบบได้กลิ่นคนท้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เดาเอา
เออ เออเป็น แมวได้กินเด็กในท้อง
อะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่านะถ้า
อืม
นกแก้วเนี่ยมีโอกาสทำให้คนท้องแท้งได้นะฮะ
เพราะว่า
เพราะว่า
ไง
เพราะว่า
ไม่เคยได้ยินเหรอเวลามันร้อง ตกใจด้วย
เขาจะ
ตกใจ นี่เอ้าเมียผมเมียผมแล้วคนท้องเวลาตกใจมันจะ
คือ
อย่างนี้
อ่าเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
เสียงเสียงแล้วร้องไงร้องไงร้องไง
ส่วนแมวเนี่ยก็มีโอกาสอีก
มัน
แล้วแมวเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งขน
ค่ะ
มันทำให้แพ้
แพ้
ค่ะอืม
แพ้ขนแมว
ใช่เพราะ
รู้บางคนแพ้หนักเลยนะ
ใช่
อืม
แม่แพ้ลูกก็ต้องแพ้
ค่ะ
อ่าต้องตอบนะครับหญิงตั้งครรภ์ต้องพร้อมกันนะ
ครับ
ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัส เพราะอาจจะทำให้แท้งลูกได้
ค่ะ
ตอบครับ
แม่
แมว
ร้องไงครับ
แมว
ตอบมาแล้วว่าเป็นแมวนะครับ
ค่ะ
เป็นคำตอบที่ ตึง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 เอาแล้วสิ
จะถูกหรือไม่
โอ้ยใจจะวายเนี่ยอย่าให้ลุ้น
ถูกครับ
อ่า
รับไปแล้วครับเครื่องกระชับเฉพาะที่มูลค่า สามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ โอ้
โอ้โหทำไมถึงเป็นแมวเพราะว่าเลี้ยงกันหมดหลายบ้านเลยนะคะแล้วถ้าเกิดมีคนท้องขึ้นมานี่แย่เลย
ครับ จะทำยังไง
ขอเหตุผลที่แท้จริงได้ไหมครับ
ค่ะ
อ่าแล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพ วี ที อาร์ พร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะโรค toxoplasmosis นะคะ เกิดจากเชื้อโปรโตซัวชนิดหนึ่งอะค่ะก็เชื้อตัวนี้ก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ดีในลำไส้ของแมวนะคะ แล้วก็จะปนออกมากับมูลของแมวเมื่อเมื่อแมวถ่ายออกมา และเมื่อสัตว์อื่นนะคะ ที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ไปกินมูลของแมวเข้า ก็จะได้รับเชื้อตัวนี้เข้าไป แล้วก็จะเจริญเติบโตฝังตัวอยู่ในกล้ามเนื้อของสัตว์สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั้นนะคะ แต่ไม่ปรากฏอาการใด ๆ แต่พร้อมที่จะถ่ายทอดสู่ สัตว์อื่นอีกต่อไปนะคะ ผลกระทบนะคะที่จะเกิดกับหญิงตั้งครรภ์โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ที่อยู่ในช่วงตั้งครรภ์สามเดือนแรกนะคะ ถ้าหญิงตั้งครรภ์ได้รับเชื้อตัวนี้เข้าไปแล้วก็จะสามารถถ่ายทอดเชื้อตัวนี้ผ่านทางรกเข้าสู่ทารกค่ะ ก็จะทำให้ทารกเกิดสมองบวมบวมน้ำนะคะ แล้วก็เกิดตาบอด แล้วก็เกิดความพิการต่อสมองนะคะ จนถึงปัญญาอ่อนได้ค่ะ ดังนั้นหญิงตั้งครรภ์นะคะ ไม่ควรสัมผัสสัตว์ที่เลี้ยงภายในบ้านนะคะ อย่างเช่นแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่น ๆ เพราะว่าจะมีโอกาสไปสัมผัสมูลของสัตว์ แล้วก็ทำให้เกิดการติดโรคเชื้อโรคตัวนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็สำคัญอย่างยิ่งคือไม่ควรรับประทานเนื้อสัตว์ที่สุกๆดิบๆ หรือปรุงไม่สุกนะคะ เพราะจะได้รับเชื้อตัวนี้เข้าไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันนะครับทุกวันเสาร์สองทุ่มสิบห้านะครับทางททบห้าแห่งนี้นะครับอโรคาตลาดนัดสุขภาพนะครับสนับสนุน นุนโดย ภาพตำบล
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แขกรับเชิญทั้ง สาม ท่านของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เสื้อผ้าจากห้องเสื้อเผ่าทองค่ะเครื่องประดับจากบีทแฟชั่นนะคะ
ครับ
และรองเท้าจากชอนคีทค่ะ
วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรากระดูกต้นคอหัวไหล่ช่วยเหลือฉับไว สุขภาพปลอดภัยเพราะหัวใจไม่อ่อนแรง